สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DailyB เช้านี้ก็ตื่นไปรับหลวงทาอีกแล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้ไปสาย เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงนะครับครึ่ง ก็คือแบบ จะไปในทางที่แบบ 10 โมงละ เราก็ต้องเร่งรีบในการไปรับหลวงทานะฮะ ไป let's go ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปโรงงานนะครับ เพราะว่าวันนี้ คุณแม่โทรมาแล้วบอกว่า ให้ไปช่วยกันตั้งแต่เช้านะครับ เพราะว่าวันนี้อาจจะได้ไปส่งของ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นของเสร็จ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ กำลังรออีกนิดๆหน่อยๆ ฮะ ตอนนี้ก็ อยู่บนรถนะครับกำลังจะไปส่งของ และนี่ก็คือกาแฟของเรานะวันนี้
บางทีมันก็มีปรากฏการณ์อะไรแบบนี้มาให้เราได้รับรู้
นะครับ กาแฟมีข้อผิดพลาดก็คือว่า ความเข้มมาละ
อะไรเราก็คุยกับเขาได้
ความเปรี้ยวก็อยู่ แต่สิ่งที่ขาดไปคือกลิ่นนะครับ กลิ่นของกาแฟ สำหรับวันนี้มันหายไปนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะ ละเอียดเกินไปหรือเปล่า ผมก็เลยปรับออกมาอีกนิดนึง
เงยหน้าขึ้นไปมันมี
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มันเป็นวันพฤหัส น่าจะเป็นวันศุกร์แล้วที่จะได้กินนะครับ
ตามแรงลมด้วยเพราะว่า
โอเค ตอนนี้กำลังจะไปส่งของนะครับนี่ แล้วก็ฟัง The Ghost Radio
มันแกว่งแค่กิ่งนั้นกิ่งเดียว
โอเค เดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปกินที่ไหน เดี๋ยวรอดูเลย นี่ เราก็มาอยู่ที่ร้านข้าวแล้วนะฮะ วันนี้เรากินเป็นข้าวซอย ข้าวซึกยอย ข้าวซอยไก่ เป็นไงบ้าง สั่งเย็นตาโฟมา
ก็เย็นตาโฟอ่ะ ก็เย็นตาโฟ
เย็นดาโบ เบื่อการสะอึกจริงๆ
ไข่มุกจะเบื่อมันไหมนะ
ทำไม
มันชอบ
เบื่อกันแบบมันแบบ ทำหมวน ไป ตามด้วยไก่ เข้มข้น น้ำแตงโม ครับ น้ำแตงโมคือน้ำแตงโมนะฮะ ไม่เหมือนร้านนั้น ไม่มีร้านไหนเหมือนด้วยร้านนั้นเกินไป หลับเรียบร้อย ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงนะครับทุกคน เรากำลังจะเดินทางไปจัดร้านชาบู ตอนนี้ก็จัดร้านชาบูเสร็จแล้วนะครับ กำลังจะเปิดทีวี นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูมุมสูงนะครับ เงียบกริบ ตามมา ดีมาก คอย และตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับทุกคน หลังจากที่ไปส่งของมา แล้วก็อยู่ร้านชาบู เตรียมร้าน เปิดร้าน เฝ้าร้าน รับลูกค้า เสิร์ฟลูกค้า เก็บเงิน คิดเงิน ล้างถ้วย ล้างจาน เก็บจาน เก็บร้าน ปิดร้าน กลับบ้าน ก็ทำทุกอย่างเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ลูกค้าน้อยหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ก็สู้ต่อไปนะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้อาจจะเป็นงานหนักนะครับ เพราะว่าจะต้องแบบทำหลายอย่างในเวลาใกล้ๆกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการไปถ่ายคลิปช่องคนเมือง <coughs> การที่จะต้องเตรียมชุดชาบูนะครับ เพื่อขึ้นไปส่งบนดอยนะฮะ ก็เยอะ เป็นจำนวนที่เยอะมาก ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าวันพรุ่งนี้จะตื่นเต้นแค่ไหน จะมันแค่ไหน ก็รอดู โอเคครับ ยังไงก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ช่วงนี้ก็จะต้องเตรียมตัวนะครับในการไปรับปริญญานะฮะ วันที่ 16 17 18 19 20 21 นะฮะ ก็ช่วงเวลานี้ <coughs> อาจจะแบบไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรนะฮะ อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากมาย เพราะว่ามันจะถือกล้องไปมันก็ไม่ดีหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะลองพยายามถือดูนะฮะ ว่าจะมีความกล้ามากมายขนาดนั้นไหมนะฮะ แต่ก็ต้องพยายามเพื่อคอนเทนต์นะฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ เราไปมันกันดีกว่าสำหรับวันพรุ่งนี้